รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตขอความร่วมมืองดออกนอกเคหสถาน
ข่าวแรกกันที่สถานการณ์ผู้ติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ
สั่งปิดเมืองป่าตองแหล่งแพร่ระบาดโควิด -19
ยอดรวมสะสมเป็น 178 รายครับ
13 เมษายนนี้เตรียมปิดพื้นที่ทุกตำบล
และวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียใจพบผู้เสียชีวิตรายแรกนะครับ
ไม่มีงานทำเคยขายได้มันก็ขายไม่ได้อะค่ะเพราะคนมันไม่มีตังค์อะ
คล้ายๆเหมือนจะอดมื้อกินมื้อเลยก็ว่าได้อะ
การค้าขายรายได้ก็ลดลง
กระทบ 100% นะคะป่าตองนะคะเงียบเงียบเหมือนป่าช้าเลยค่ะ
อันนี้แหละครับ วิกฤตใหญ่มากที่สุดไม่เคยเจอครับ
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วสึนามิถามว่าเสียหายเป็นบางจุดแต่โควิดโคโรนานี่เป็นอะไรที่ว่า หาจุดจบไม่เจอไม่รู้ว่าจะยาวถึงขนาดไหน
สวัสดีค่ะ พิษโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาทำเอาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างจังหวัดภูเก็ตตกเป็นสถานการณ์ที่หลายคนบอกว่าแย่ยิ่งกว่าช่วงสึนามิ จากจังหวัดที่เคยทำรายได้เข้าสู่ประเทศสูงกว่าปีละ 4 แสนล้านบาท มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามากว่าปีละ 14 ล้านคน วันนี้บรรยากาศซอยบางลานหน้าหาดป่าตองยังคงเงียบเหงา แม้ห้างร้านจะเริ่มกลับมาเปิดให้บริการตามมาตรการผ่อนคลายของรัฐบาล หลังจังหวัดภูเก็ต สามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างรวดเร็ว จนยอดผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ ทั้งนี้ต้องชื่นชมความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะทีมนักรบชุดขาวของจังหวัดภูเก็ต ที่อดทนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนค่ะ
ผมชื่อนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนธผล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับสำหรับสถานการณ์ของโรคโควิด -19 นะครับที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ วิกฤตทำให้ทีมแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ตเกิดภาวะวิกฤต เนื่องจากว่ามีผู้ป่วยที่ รับการรักษานะครับที่โรงพยาบาลจำนวนถึง 227 ราย นะครับซึ่งเป็นจำนวนที่สูงที่สุดนะฮะรองจากกรุงเทพมหานคร เครียดมากๆเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้จักโรคนี้มาก่อนด้วยแล้วเราต้องดูแลผู้ป่วยปกติผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะครับและผู้ที่เฝ้าสังเกตอาการเราต้องปรับ ห้องปรับตึก เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับเราต้องมีการแยกใช้นะครับห้องต้องเป็นห้อง negative pressure เรามีเคสโควิด -19 เข้ามาเคสแรกวันที่ 25 มกราคมเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลนะครับทุกคนมีความกลัวนะครับ
คือถ้าบอกว่าไม่กลัวก็คงโกหกหมอคิดว่าทุกคนกลัวเพราะตอนแรกองค์ความรู้เกี่ยวกับโรคนี้มันไม่เยอะเพียงแต่ว่าด้วยความที่เป็นหมอแล้วเราถอยไม่ได้อะค่ะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
แต่ละคนก็กล้าๆกลัวๆเหมือนกัน ก็กลัวแต่ในฐานะพยาบาล ถ้ากลัวกันทุกคนแล้วใครจะมาอะไรอย่างเงี้ย
เราท้อไม่ได้เราถอยไม่ได้เราต้องเข้มแข็งเราต้องสู้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเรามันก็จะไปเดินหน้าต่อไม่ได้
ในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยนะครับเริ่มตื่นตัวตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม แล้วก็มีผู้ป่วยรายแรกวันที่ 12 มกราคมแล้วครับสถานการณ์เริ่มวิกฤตนะครับก็คือวันที่ 25 มกราคมนะครับตอนนี้แหละครับก็คือเป็นสถานการณ์และภาวะเครียด นะที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นจังหวัดที่มีเคสแรกเข้ามาแล้วเป็นจังหวัดต้นๆเลยนะครับรองจากกรุงเทพและปริมณฑล ช่วงที่เรา วิกฤตการณ์มากๆเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาไปถึงกลางเดือนเมษาเนี่ยนะครับซึ่งมีผู้ป่วยที่มากขึ้นเรื่อยๆจำนวนมากซึ่งตอนนั้นทีมงานทุกคนก็บอกว่าเราต้องเร่งในการที่จะ สร้าง สนาม2ที่ผู้ป่วยผ่านโรงสนาม130กว่าคน นะครับจากผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย227 คน ก็จะมีผู้ป่วยที่วิกฤตประมาณ 6-7 คน มีผู้ป่วยที่เสียชีวิต 3 คน ก็คิดเป็นประมาณ 1.3% โควิดเคสสุดท้ายเนี่ยนะครับเราเจอวันที่ 25 พฤษภาคม เช่นเดียวกับประเทศไทยนะประเทศไทยก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆเช่นกันนะครับในการที่ไม่มีเคสโควิดนะครับแทบจะเรียกได้ว่าคนไทยหรือคนภูเก็ตเนี่ยนะฮะไม่มีเชื้อโควิดอยู่แล้ว
ดีใจที่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงเรื่อยๆจนเหลือศูนย์นี่คือที่สุดแล้วค่ะ
ภูมิใจตั้งแต่ว่าเราได้ก้าวเข้ามาเป็นพยาบาลแล้วรู้สึกว่าเรา รักในวิชาชีพ พูดแล้วมันแบบ <laughs> นะคะเรารักในวิชาชีพนี้เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคนไข้เนี่ยเขาจะมาด้วยโรคอะไรเราก็พร้อมที่จะดูเขา
ดีใจที่ว่ามาถึงจนจุดนี้แล้วเนี่ยมีคนไข้ที่กลับบ้านมีคนไข้ที่หาย
ผมดุลาซาเลคือเป็นหนึ่งในผู้ป่วยโควิดก็คืออาการที่หนักสุดของจังหวัดภูเก็ต อาการคือ ตอนแรก มันจะเป็นไข้แล้วก็ไอไปฉีดยาก็ไม่หายก็ยังไม่ทราบไงว่ามันจะเป็นโควิดเป็นโรคเนี่ย เพราะว่าจากการ ที่เขาสอบถามมาไม่มีการไปในสถานที่เสี่ยงไงเขาเลยไม่ให้ไปตรวจโควิดแต่ตอนนั้นนะผมไม่มีเรี่ยวแรงแล้วเข้าโรงพยาบาลประมาณที่1ประมาณวันที่1 เมษาก็ตอนนั้นก็สลบไปประมาณวันที่4ฟื้นขึ้นมาจากการบอกเล่าวันที่16 เมษาออกจากห้อง ICU ประมาณ27 28นี่ทำตรงเนี้ยก็ไปอยู่ใน โรงพยาบาลสนามของจังหวัดอีกทีหนึ่ง ตอนอยู่โรงพยาบาลสนามทางกลุ่มแพทย์เขาก็มาคุยทางไลน์ก็จะ จัดไลน์ไว้ให้ โดยคือการใช้ไลน์ให้มีอะไรก็โทรคุยถามทางไลน์ได้โดยที่ ไม่ต้องเจอกับแพทย์ ก็ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์หน่วยงานภาครัฐต่างๆคอยช่วยเหลือทั้งตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลและก็กับที่บ้านด้วยทุกหน่วยงานยอดเยี่ยม
ค่อนข้างจะเป็นโชคดีนะคะที่เราได้รับความสนับสนุนจากภาคเอกชนและภาคประชาชน เป็นอย่างดีที่สุดทุกๆอย่างที่เรามีมาวันนี้มาจากภาคประชาชนค่ะต้องบอกว่าเราสู้กับโควิดที่หนักมากคือทั้งเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเรานึกไม่ออกเลยว่าพวกเราอะทำอะไรไปมากมายขนาดไหนคือย้อนกลับไปดูสิ่งที่ทำตอนนั้นนะทุกคนคงแบบทำเต็มที่เท่าที่ทุกคนจะทำได้มันเป็นความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีที่ นึกไม่ออกว่ามันมาได้ยังไง
ต้องขอบคุณภาคประชาชน ภาครัฐ หรือว่าทุกคนในจังหวัดเราเป็นเหมือนกับกำลังหนุนให้กับเราเลยค่ะ ส่งทั้งของ ส่งทั้งอุปกรณ์ หรือบางคนก็บริจาคหมอคิดว่ามันเกิดจากความร่วมมือร่วมใจจากทุกๆฝ่ายทำให้ทุกวันนี้มันกลายเป็นโรงพยาบาลอย่างทุกวันนี้ได้ค่ะ
เราได้รับกำลังใจอย่างมากจากพี่น้องประชาชนจังหวัดภูเก็ตนะฮะเราเหนื่อยขนาดนี้นะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชน ปลุกขวัญกำลังใจทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะสู้กับโควิด -19 ต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นผมคิดว่าเป็น key success factor ของหนึ่งของในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องโควิดครับ
นั่นคือความรู้สึกจากใจของทีมนักรบชุดขาว ผู้พิทักษ์เกาะภูเก็ต ที่ทำหน้าที่ดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนคนภูเก็ต ให้รอดพ้นจากภัยโควิด -19 รวมถึงความรู้สึกของอดีตผู้ป่วยโควิด ที่ได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติ อยากจะออกมาขอบคุณสะท้อนเรื่องราวขอบคุณภาครัฐ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยกันรักษาเป็นกำลังใจให้เขาหายและก็กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากการดูแลชีวิตคนภูเก็ตโควิด -19 ยังส่งผลต่อภาคธุรกิจการท่องเที่ยว แม้สถานการณ์จะคลี่คลาย แต่ร่องรอยความบอบช้ำ ความซบเซาทางเศรษฐกิจ ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องได้รับการช่วยเหลือและเยียวยาอย่างเร่งด่วนค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นของภาคท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าการระบาดไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทย หรืออาจจะเกิดขึ้นในวงจำกัดมาก เพราะตอนนั้นมีความรู้ค่อนข้างน้อยนะครับกับเรื่องโรคระบาด โดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 เนี่ย 4 มกราเนี่ยครับผมเองเนี่ย ส่งข้อความทางไลน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต บอกท่านผู้ว่าครับที่อู่ฮั่นเนี่ยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วเรามีไฟล์บินตรงจากอู่ฮั่นเข้ามา ผมเรียนนำเสนอว่าทางจังหวัดอาจต้องมีมาตรการอะไรบางอย่าง ซึ่งท่านก็ได้ จัดการให้มีการตรวจ thermoscan ทันทีในวันที่ 5 มกราคม เราอาจจะเป็นจังหวัดแรก ในประเทศไทยยกเว้นกรุงเทพมหานครที่มีการทำ thermoscan เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสนามบินแรก แต่พอต้นมีนาคมเราพบความจริงว่า ไปทั่วโลกแล้ว และภูเก็ตก็เริ่มมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์เฉพาะหน้าตอนนั้นคือการ หยุดการระบาดก่อน ไม่ใช่เรื่องธุรกิจ เป็นเรื่องของชีวิตของพวกเราพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต ต้องไม่ให้มีการระบาดเกิดขึ้น หรือระบาดน้อยที่สุด ซึ่งตรงนั้นเนี่ยภารกิจของเราแทนที่จะไปพูดถึงเรื่องของ จะทำมาหากินยังไง ก็กลายเป็นว่าแล้วเราจะช่วย จังหวัดเรายังไง ให้พ้นจากการระบาดให้ได้ ผมมีประชุมสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวกรรมการบริหารชุดเดือนมีนาคมเนี่ย19 มีนาคมนี่จำแม่นเลย ระหว่างประชุมเนี่ยคุณยุ้ยก็ได้รับไลน์ข้อความจากคุณหมอแปมว่า มีความจำเป็นต้องตั้งโรงพยาบาลสนามละ ต้องการเตียง 100 เตียง ในที่ประชุมเราก็ ไม่ได้ประชุมละ กลายเป็น Command Center เล็กๆ ตั้งโรงพยาบาลสนาม ก็ระดมสรรพกำลังกัน เตียงผ้าปูที่นอนหมอน 22 เราขนทุกอย่างเข้าไป 24 มีนาโรงพยาบาลสนามภูเก็ตก็พร้อมให้บริการ เพราะฉะนั้นภารกิจของเราตอนนั้นก็คือการช่วยพี่น้องประชาชน เรื่องธุรกิจเลิกคุย เราก็มีข้อเรียกร้องไปทางมหาดไทยว่า ธุรกิจโรงแรมยังไงก็ต้องปิดก่อน มันเดินต่อไม่ได้หรอก ยอมที่จะเจ็บปิดธุรกิจโรงแรมนะครับ หน้าที่พวกเราตอนนี้คือ ฟื้นฟูตลาดนะฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวให้กลับมา เรามีพี่น้อง 12 องค์กรเอกชนนะฮะระดมกันเป็นกำลังกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุยคือนอกจากจะฟื้นฟูการตลาดแล้วเนี่ย ทำยังไงให้พี่น้องเราเนี่ยอยู่รอดให้ได้ พี่น้องท่องเที่ยวเราเนี่ยมีปริมาณกำลังคนอยู่ตั้ง 300,000 คน รวมทุกสาขาอาชีพนะฮะประมาณ 300,000 คน ทำไงให้เขาเหล่านี้อยู่รอดให้ได้ทำงานเราถึงจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของเกาะใบนี้ได้ เกาะนี้พึ่งพาธุรกิจท่องเที่ยวจากต่างชาติเยอะมาก แล้วเราก็เห็นเป็นบทเรียนแล้วว่าพอต่างชาติไม่ได้เดินทางเข้ามาเนี่ย เราเองก็ ขาดภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็คิดต่อครับว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเกาะยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นท่องเที่ยวอาจจะเป็นตัว หลัก แต่จะมีตัว พระรองเพิ่มขึ้นไหม เช่น การพูดถึง ศูนย์กลางการศึกษา มีหลักสูตรระยะสั้นนานาชาติ พูดถึงเรื่องของ Marina พูดถึงเรื่องของ Medical พูดถึงเรื่อง Sport and Event เพื่อ สร้างภูมิคุ้มกัน ผมว่าข้อสำคัญคือเรา ต้องเรียนรู้ว่าเราพลาดตรงไหน แล้วเราต้องเดินอย่าให้พลาดอีกในอนาคตนะครับ สัดส่วนของนักท่องเที่ยวชาวไทยกับชาวต่างประเทศเนี่ยถ้าเรามาคลี่จำนวนนักท่องเที่ยวแต่ละชาติแล้ว นักท่องเที่ยวชาวไทยนะฮะมาอันดับหนึ่งที่ภูเก็ต คือ4ล้านคน แน่นอนที่เป็นต่างชาติ คือ10ล้านแต่ถ้ามาคลี่10ล้านออกจีนมา3ล้านเองคนไทยมาอันดับหนึ่งครับคือ4ล้านคนเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ย4ล้านก็เป็นโจทย์เราว่า ในภาวะแบบนี้ทำไงเราจะถึงตรึงตัวเลข4ล้านได้ ความจริงก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอย่างไรเสียภูเก็ตจะเดินต่อได้ก็ต้องมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา เราก็บอกงั้นถ้าเราสามารถจะสร้างโมเดลที่เรียกว่า alternative state quarantine ได้ไหม ก็เอาคนต่างชาติเหล่านั้นนะที่อยากเดินทางเข้ามาแต่มีเงื่อนไขต้องมาอยู่กับเราก่อนกักตัวก่อน14วัน มีการ ทดสอบไม่มีเชื้อแล้วอย่างน้อย2ครั้ง เมื่อพ้นแล้ว14วันก็สามารถให้เขา เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้อย่างปลอดภัย ภูเก็ตเนี่ยพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของการ ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศโดยการให้ มีการ กักตัวได้ที่ภูเก็ตตอนนี้โรงแรมในภูเก็ตก็เริ่มขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่กักตัวได้แล้ว
การที่จะฟื้นตัวกลับมาด้วยการธุรกิจของการท่องเที่ยว ก็ต้องมองอย่างรอบคอบนะครับในการที่จะ อนุญาตให้นักท่องเที่ยวในกลุ่มเฉพาะประเทศที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับเข้ามาในภูเก็ตแล้วก็มีมาตรการที่รัดกุมที่สุดนะที่จะไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อต่อไปเนี่ยนี่เป็นโจทย์ซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตเองนะครับก็ต้องพยายามทำกันอย่างหนักทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ต้องขอชื่นชมเลยครับภูเก็ตเป็นจังหวัดที่พิเศษจริงๆนะครับเพราะพี่น้องประชาชนภาคเอกชนเนี่ย นะครับให้ความร่วมมือร่วมคิดต่างๆเนี่ยมากมายนะครับเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่เป็นหรือว่าเป็นปัจจัยหลักหรือเป็น Key Success ของ
ดีครับก็เป็นส่วนที่ว่าเราได้เอาเงินตัวนี้เพื่อมาใช้จ่ายเพื่อให้เราได้ต่อชีวิตไปได้ในช่วงหนึ่ง
ผมได้ครับคือว่าผมอยู่ประกันสังคมประมาณ10,000 กว่าบาทได้ครับเงินประกันสังคมที่ได้มาก็ เอามาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวครับ
ช่วงรัฐก็ให้ความช่วยเหลือ เยียวยา 5,000 บาทเนี่ย ทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีต้นทุนขึ้นมาสักหน่อยแต่ถ้าเกิดรัฐไม่ได้ช่วยเลยเราก็แย่
ที่ผ่านมาก็ รัฐบาลที่เขาช่วยเหลือเนี่ยที่ว่าเงินที่ว่าที่เราไม่ทิ้งกันเดือนละ 5,000 ใช่ไหมก็ช่วยเราได้เยอะค่ะ ทีนี้ถ้าไม่มีเงินส่วนนี้ก็ลำบากมากอะค่ะ ก็ไม่ลืมนะที่รัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องทุกคนเนี่ยเนาะ
ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วก็ขอบคุณรัฐบาลและกันนะคะยื่นมือมาช่วยประชาชน
การช่วยเหลือในด้านของรัฐบาลกับเงินเยียวยาตอนนี้ก็ได้รับแล้วต้องขอบคุณทางรัฐบาลด้วยที่ยังไม่ทิ้งกันอยู่
คือรัฐบาลจะช่วยใน2ขาภาษา เศรษฐศาสตร์เขาเรียกฝั่ง demand กับ supply โครงการเราเที่ยวด้วยกันกำลังใจเนี่ยเป็นการกระตุ้นฝั่ง demand ซึ่งถือว่าดีเลยนะฮะ ฝั่ง supply ก็คือฝั่งที่ดูแลผู้ประกอบการจะเป็นเรื่องประกันสังคม หรือฝั่ง soft loan ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ กับธนาคารพาณิชย์ช่วยเหลืออยู่ก็หวังว่าจะทำให้เราเดินต่อจนถึงสุด วัคซีนจะปรากฏการควบคุมการระบาดต้องยอมรับจริงๆครับว่า รัฐบาลทำได้ดีมาก หมอเราเก่งจริงๆ
จริงๆแล้วกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็มีส่วนในการที่จะ support ช่วยเหลือนะครับทางสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ตหรือประเทศไทยเนี่ยอย่างมากท่านปลัดกระทรวงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเนี่ยท่านก็พยายามหาของนะครับหาแมสหา ชุด PPE ต่างๆนะครับในการที่จะมาให้กับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้ใช้ แล้วก็นโยบายของสาธารณสุขในภาพรวมเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะรวดออกมาได้เร็วนะครับแล้วก็ตกผลึกได้เร็วกว่าประเทศอื่น
ในช่วงโควิด -19 หน่วยงานภาครัฐอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีมาตลอดนะคะรวมทั้งประชาชนบนเกาะห่างไกลด้วยค่ะ
เทศบาลตำบลอาวัยเราได้นำถุงยางชีพมามอบให้กับพี่น้องชาวเกาะโหลนนะครับทุกหลังคาเรือนในส่วนของพื้นที่เกาะโหลนนั้นนะครับเราประสบในเรื่องของผลที่ได้รับกระทบจากโควิด -19
ทางเทศบาลนครภูเก็ตนะคะ เราจะมีเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้เทศบาลมาด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนเพื่อให้ความร่วมมือนะคะภูเก็ตมีอุตสาหกรรมค่าเดียวคือการท่องเที่ยว ถ้าท่องเที่ยวไม่เกิดมันก็จะเป็นการผลกระทบกับเรา
ผม ได้สัมผัสกับชาวบ้านเนี่ยผมว่าชาวบ้านยังเดือดร้อนค่อนข้างเยอะ ถ้าเราได้ช่วยในเรื่องของอาหารกลางวันเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการบรรเทาทุกข์ไปได้ระดับหนึ่ง การแบ่งปันเป็นเรื่องสำคัญ เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันเนี่ยผมว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วมช่วยกันนะครับ
กาดเราไม่ควรจะตก พวกแมสพวกหน้ากากเนี่ยมันต้องใส่ให้ตลอดเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เราป้องกันไม่ดีกว่า
เชื้อน่ะมันจะมาตอนไหนเราไม่รู้อ่ะเราต้องใส่แมสตลอดเวลา
ใส่แมสมันล้างมืออย่างที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำเอาไว้
คืออันที่เขาบอกว่า new normal ที่ทางการพยายามจะประชาสัมพันธ์อันนี้หมอว่าสำคัญมาก ดังนั้นเน้นไปที่ physical distancing คืออย่ากาดตก เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันมีการระบาดซ้ำรอบ2หมอว่าอันนี้จะหนักกว่ารอบแรกมากๆ เพราะเราได้ทุ่มทุกอย่างไปกับรอบแรกหมดแล้ว ทั้งทรัพยากรทั้งคนทั้งทุกอย่างเราทุ่มไปกับมัน เราไม่อยากให้เกิดเวฟ2ขึ้นมา ซึ่งอันนี้สถานการณ์มันจะ ไม่รู้ว่ามันจะ control ได้หรือว่ามีทรัพยากรมากเท่ากับครั้งแรกที่เราทุ่มไปหรือเปล่า
เราจะต้องรักษาวินัยของประชาชนไปจนกว่าเราจะเจอวัคซีน สถานการณ์โควิดจะอยู่กับเราอีกเป็นปีนะคะ เราทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางสาธารณสุข เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคนไข้ จนกว่าโควิด-19 จะหมดไปค่ะ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าภูเก็ตเนี่ยพลาดไม่ได้อีกแล้ว เรามีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับ2ของประเทศ เพราะฉะนั้นเรากาดสูงไว้ดีแล้ว
ในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเอง หรือมาตรการของศบคเองนะครับ ก็ได้ย้ำเตือนพี่น้องประชาชนตลอดเวลาว่าอย่ากาดตก ก็คือทุกคนก็ต้อง ดำเนินการตามมาตรการของสบคหรือกระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะให้ความมั่นใจว่า ทางการแพทย์และสาธารณสุขของเราเนี่ยครับก็ภูเก็ตของเราดีที่สุด แล้วก็อยากให้เชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยมาเที่ยวไทยกันเองในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มาเที่ยวภูเก็ตเยอะๆครับ
จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า 2 เดือนแล้วนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่านโยบายต่างๆของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ที่พุ่งตรงลงมาในพื้นที่ประสบความสำเร็จ จนกล่าวเป็นจังหวัดต้นแบบในการเฝ้าระวังและยับยั้งโควิด -19 โดยเฉพาะการล็อกดาวน์ตำบล เพื่อการตรวจคัดกรองเชิงรุก หรือ Active Case Finding ที่สามารถตรวจหาผู้ติดเชื้อและนำไปสู่กระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็วค่ะ ขวัญหวังนะคะว่าอีกไม่นานหาดป่าตอง รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของจังหวัดภูเก็ต ก็จะกลับมาคราคร่ำและคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ภายใต้การท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal เศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ของคนภูเก็ตก็จะดีขึ้น ภูเก็ตจะกลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอีกครั้งหนึ่ง เพราะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะ เพียงเราทุกคนต้องช่วยกัน การ์ดต้องไม่ตกนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับ
กากต้องไม่ตกนะคะ สู้ๆค่ะ
กาดตกไม่ได้เลยครับ กาดตกโดนต่อยน็อกครับ